สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกช่อง โจ้สองสีทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับค่ำคืนวันที่ วันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสที่สามนะครับวันพฤหัสที่สามมิถุนายนนะครับสองห้าหกสี่นะครับ ก็นะครับ กรี๊ดนะครับ กรี๊ดลั่นๆนะครับ วันนี้นะครับ เย้นะครับอ่านะครับมา มาดูมาดูมาดู วันนี้ผมมีฮานอยมาฝากเหมือนเดิมนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูฮานอยนะครับ ผมสรุปหวยลาวให้ดูก่อนนะครับ ผลหวยลาวนะครับ หวยลาวหวยออกไปที่นะครับ หกตัวออกห้าศูนย์หก เจ็ดสี่สี่นะครับ นี่ครับทุกคนตามมาเยอะแยะเลยนี่ครับ สามตัวบนออก เจ็ดสี่สี่นะครับสองตัวล่างออกหกเจ็ดนี่ครับนี่เนี่ยครับเข้าไปเต็มครับ รอมานานนะหวยลาวไม่ถูกไม่ไม่ถูกเลยนะครับเพิ่งมาถูกนะครับ หวยลาวเพิ่งพูดได้เต็มปากว่าเออเนี่ยโจ้สองสีพาถูกหวยลาวแล้วนะอือหือนะครับสมาชิกทุกคนในกลุ่มก็รวยทุกคนนะครับรวยรวยแบบรวยเลยแหละในกลุ่มนะครับเห็นเขียนไว้อย่างนี้ผมก็ไปเจาะนั่นนี่ให้ให้ลึกกว่านี้อีกนะแหม รวยเละเลยครับในกลุ่มนะครับ ใครอยากได้เด็ดๆแบบนี้นะครับตามไปในกลุ่มได้เลยนี่ครับนี่ครับตาม ไอ ดี ไลน์นี่เลยนะ เด็ดทุกวันนะครับฮานอยเข้าทุกวันผมบอกเลยว่าฮานอยวันนี้สิบสี่งวดนะครับ ให้ฮานอยไปทั้งหมดสามฮานอยเข้าไปสองฮานอยครับโอ้โหไม่อยากจะโม้นะครับไม่อยากจะโม้ นี่ครับ ตัวเน้นตัวเจาะมีหมดครับผมนี่ครับ อ่านะครับเนี่ยลาวนะครับลาวก็เราก็มาแล้วครับนับหนึ่งนะ ลาวเรานับหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวนับสองนับสามไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับ ทีนี้มาดูฮานอยของเราบ้างนะครับฮานอย ฮานอยนะครับฮานอยก็มาดูฮานอยพิเศษนะครับให้ไป อ่ะ หวยออกไปที่ศูนย์ สอง สอง ล่างออกไปที่ศูนย์ แปดนะครับแหนไปเน้นห้า หนึ่ง ห้าอะไรพวกนี้นะครับ ก็หลุดนะครับฮานอยพิเศษหลุดนะครับหลุดหลุดไม่เข้าเลยนะครับหลุดนะครับ แหมไม่เข้าฮานอยพิเศษมาแบบ ห้างวดหกงวดได้ละมั้งถ้าล่างนั่งไล่ดีๆนะครับ แต่ พิเศษไม่เข้าแต่ วี ไอ พี ก็เข้าเอาเข้าเอานะครับก็ วี พี นี่เข้าทุกวันนะ สูตรนี้มันได้จริง อ่ะทีนี้มาดู มาดูมาดูฮานอยปกตินะครับฮานอยปกตินะครับหวยออกไปที่ เจ็ดสองหนึ่งนะครับล่างไปที่ห้าศูนย์นี่ครับ อ่าให้เด่นห้าไปครับนี่ครับเข้าไปที่ห้านะครับ นี่ครับ ตัวเจาะนะครับก็สมาชิกในกลุ่มก็ ก็ผมก็ไปตัดตัวนี้ออกแต่ว่าบางคนก็ยังก็ยังซื้ออยู่นะก็ยังเอาไปวิ่งห้าวิ่งวิ่งห้าศูนย์ห้าอะไรอยู่ก็ยังถูกนะครับก็ยังถือว่าถูกนะครับนี่ครับ เต็มเครื่องครับพะโล้ครับ อ่าตัวต่อมาครับ ตัวต่อมานี่ครับ ฮานอย วี ไอ พี วี ไอ พี ผมให้เด่นห้ารองศูนย์นะครับแล้วแต่แต่ผมเอาตัวตัวรองมามามาจับนะครับก็จะได้เป็น หวยออกไปที่เจ็ดสามสาม ล่างออกไปที่ศูนย์แปดนี่ครับ เห็นอะไรไหมครับนี่ครับ ศูนย์แปดเข้าไปเรียบร้อยนะครับเข้าไปที่ตัวรองนะครับนี่ครับ รวยทุกคนครับในกลุ่มครับรวยทุกคนครับรวยทุกคนผมบอกเลยว่ารวยทุกคนนะครับนี่ครับเต็มเครื่องครับเต็มเครื่องพะโล้เลยครับพะโล้ยายนงครับพะโล้ยายนง เต็มเครื่องครับ รวยทุกคนครับใครอยู่ในกลุ่มนะ ก็พรุ่งนี้มีทีเด็ดอีกแน่นอนนะครับพรุ่งนี้มีทีเด็ดอีกแน่นอนผมบอกเลยว่ามีทีเด็ด รวยทุกคนแน่นอนนะครับเออนะครับมางวดที่สิบสามผ่านไปมาดูงวดที่สิบสี่กัน มาดูงวดที่สิบสี่เดี๋ยวหากระดาษก่อนนี่ครับ พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังมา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 ดูงวดที่สิบสี่กันครับ หวยฮานอยเหมือนเดิมครับหวยฮานอย หวย ฮานอย พิเศษ ปกติ วี ไอ พี นี่ครับ งวดประจำวันที่สี่นะพรุ่งนี้วันที่สี่นะครับ สองห้าหกสี่นะครับ ช่องโจ้สองสี่นะครับนี่ครับ นี่ ขอขีดเส้นใต้ก่อน เดี๋ยวไม่รวยเดี๋ยวไม่รวยนะครับ ก็ยินดีกับคนที่ถูกรางวัลนะครับยินดีกับคนที่ถูกรางวัลส่วนใครที่ยังไม่ถูกรางวัลก็ ไม่เป็นไรชีวิตยังมีวันพรุ่งนี้เสมอนะครับพรุ่งนี้เราอาจจะถูกก็ได้นะครับเข้ามาแล้วสิบสี่งวดนะเข้ามาแล้วสิบสี่งวดนะ นี่ครับวันนี้เป็นวันวันนี้เป็นงวดที่สิบห้านะครับมาดูกันว่างวดที่สิบห้าจะเข้ายังจะเดินดีอยู่ไหมนะครับนี่ครับ มาดูกันว่ายังจะเดินดีอยู่ไหม อ่า ไฮไลท์ก่อนไฮไลท์ก่อน นี่ครับ มามาดูกัน นะครับการคำนวณเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมนะครับผมชอบอะไรที่คำนวณง่ายๆสั้นๆนะ เออฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษอันนี้ พิเศษครับพิเศษก็นี่ครับ ฮานอยพิเศษวันนี้หวยออกไปที่ศูนย์สองสอง วันพระมาเลขหามจริงด้วยนะครับ แล้วก็ศูนย์แปดนะครับตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นแล้วก็ตัวรอง ตัวเด่นงวดนี้นะครับก็จะเป็นเลขศูนย์ครับ ตัวรองก็เป็นเลขศูนย์โอ้มาอย่างนี้อีกแล้ว มาอย่างนี้อีกแล้ว นะ ก็พิเศษเรายังไม่ไม่ถูกนะก็อย่าเพิ่งเน้นนะครับตัวนี้ก็ซื้อห้าบาทสิบบาทติดไว้ติดไว้ดีกว่านะแต่ว่าอย่าลงลึกนะครับอย่าไม่ต้องลงลึกนะ ก็หวยออกไปที่เอ่อ จับคู่จับคู่ตัวเจาะเดี๋ยวครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมจับคู่ตัวเจาะให้ อืมน่าจะมาบนนะผมถ้าถ้ามันจะมามันต้องมาบนนะ อืม ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง นี่ครับ ใส่ได้เลยครับพรุ่งนี้ นะ ติดไว้นะครับซื้อติดไว้ไม่ต้องทุ่มนะตัวนี้ไม่ต้องทุ่มตัวนี้เรายังไม่เด็ดเท่าไหร่นะครับก็ ทีนี้มาดูฮานอยปกตินี่ครับฮานอยปกติเรา ตรงนี้นะ นี่ครับฮานอยปกติมาดูฮานอยปกตินี่ครับอันนี้เราเด่นศูนย์นะ มาดูปกตินะครับปกติหวยออกไปที่ เจ็ดสองหนึ่ง ห้าศูนย์ ตัวเด่นนะครับ แล้วก็ตัวรอง เด่นงวดนี้ก็คือเลขสองครับนี่ตรงเป๊ะนะครับสองกับหนึ่ง นะครับ ตัวเจาะนะครับตัวเจาะปกตินะครับตัวเจาะปกติเดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดให้แป๊บนึง อืมมันออกสองหนึ่งไปใช่ไหม สองหนึ่งกับ หนึ่งสี่ สองห้าครับ สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สองสามด้วยติดไว้ นี่ครับ สวยนะพรุ่งนี้ผมชอบเลขสองนะครับ นี่ครับเน้นไปเลย เน้นไปเลย เน้นจริงๆเน้นจริงๆเน้นไปเลย เน้นไปเลยครับเน้นไปเลยนี่ทุกคน นะครับมามาดูฮานอยสุดท้ายนะครับฮานอยที่เป็นทีเด็ดของเราทุกวันนะครับ ฮานอยทำเงินของเรานะฮานอยทำเงินของเราทุกวันนะครับมาดูฮานอย วี ไอ พี นั่นเองนะครับหวยออกไปที่เจ็ดสามสาม ล่างออกไปที่ศูนย์แปดนะครับนี่ครับ ตัวเด่น แล้วก็ตัวรอง ตัวเด่นของเราในวันนี้ก็คือเลขเจ็ดนะครับตัวรองก็เป็นเลขหนึ่งนี่ครับ เราก็ยังจะจับชุดเจาะเหมือนเดิมนะ เมื่อวานล่างเอาไปที่หกเก้านะ หกเก้าแล้วก็ศูนย์แปด อืม เดี๋ยวขอคิดก่อนนิดนึงนะ หนึ่งห้าครับหนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้า แล้วก็หนึ่งสี่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ในกลุ่มนะครับผมจะจุดธูปก่อนนะครับว่าว่าเลขมันตรงกับกับกับที่เราคำนวณไหมนะครับถ้าคำนวณผมก็จะให้เด่นให้เน้นตัวนั้นนะครับ ส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่มแอดมาเลยนะใครอยากเข้ากลุ่มแอดมาเลย นี่ครับ ใครอยากเข้ากลุ่มแอดมาเลยนะครับนี่ครับ J O E S O N G S R W E นี่ครับ โจ้สองสีนั่นเองนะครับรับรองรวยทุกคนแน่นอนนะครับมีความสุขกันครับวันนี้นะครับก็ตอนนี้กำลังลุ้นอ่า เขาเรียกอะไรฮานอย ฮานอยสตาร์ วี ไอ พี อะไรผมไม่รู้นะครับผมก็ให้ไปตามน้ำไปนะครับก็หวังว่าทุกคนจะถูกหวยร่ำรวยกันนะครับก็วันนี้ก็อิ่มหนำสำราญครับยินดีกับคนที่ถูกรางวัลจริงๆนะครับใครที่ดูคลิปนี้ อยากเข้ากลุ่มหรือยังไงก็แอดมาครับ อ่าใครอยากรวยก็ดูใต้คอมเมนต์นี้เนาะใต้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 คลิปนี้นะครับมีมีทีเด็ดอยู่นะครับ มาดูใต้ใต้คลิปได้เลยนะครับเด็ดเด็ดจริงๆนะครับใครอยากรวยดูได้เลยนะครับก็ วันนี้โจ้สองสีต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ